ดันโจ ชายหญิง ทันโจบิ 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 วันเกิด ดันเซ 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 เพศชาย ชี้ไซ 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 เล็ก เสียงอ่อน เบา ชิคาเตสึ ชิคาเทสึ ชิคาเทสึ รถไฟใต้ดิน จิจิโตฮะฮะ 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 พ่อกับแม่ ชูกาโก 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 โรงเรียนมัธยมต้น จูโก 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 ของกลางเก่ากลางใหม่ของมือสอง จูโกกุ ชูโกกุ ชูโกกุ ประเทศจีน จูโคโนะคุรุมะ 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 รถยนต์มือสอง ชูชิ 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 การงดหรือยกเลิก การระงับไป ชูชิน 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 ศูนย์กลาง ชูโมคุสุรุ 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 จับตามอง เฝ้าสังเกต โจโจ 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 ลูกสาวคนโต โจนาน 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 ลูกชายคนโต ซุยตาจิ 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 วันที่หนึ่ง สึคิ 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 เดือน ดวงจันทร์ สึจิ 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 ดิน พื้นดิน เท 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 มือ วิชา ทักษะ เทอาชิ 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 แขนขา มือเท้า
最後まで見てくれてありがとうございました。また見てね。よろしくお願いします。